สวัสดีครับ คราวนี้มาชมนะครับ part สองนะครับ Ep สองของเรานะครับอ่าคราวนี้อ่าเราสมมุติบทบาทให้คุณครูดาวเป็นเป็นครูนะครับ เป็น host นะครับ คราวนี้เราก็จะเข้าห้องเรียนนะครับอ่าโดยเฉพาะนักเรียนนะครับที่มีมือถือ ครูก็จะเข้าทั้งสองอย่างทั้งคอมพิวเตอร์ให้ดูแล้วก็มือถือให้ดูนะครับ โดยนะครับปกติแล้ว เนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์ของครูเนี่ยมันมีโปรแกรม Zoom แล้วนะครับ เมื่อกี้นี้เราก็นะครับเห็นไหมครับลิงก์ที่ครูดาวส่งมาให้เมื่อกี้อ่าครูดาวส่งลิงก์นี้มาให้นะครับ มันก็จะมี ไอ ดี ตรงนี้แล้วก็มี Passcode ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเรามีแอปพลิเคชันตรงนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะคลิกนะครับ เข้าไปในห้องได้เลยนะครับสำหรับนักเรียนทุกๆคนนะครับ คลิกเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะทำการ connect นะครับ มันจะเปิดแอปพลิเคชันนะครับ แล้ว connect เห็นไหมครับ คราวนี้มันก็จะถามเรานะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่ติ๊กตรงนี้นะครับเห็นครับ ก็ติ๊กนะครับ ครั้งต่อไปมันจะไม่ถามนะว่าง่ายโอเค แล้วก็กด join นะครับ join with video นะครับครูดาวทำไมส่งมาหลายอันจังเลย นี่ครับ เราก็จะเห็นห้องเรียนของเรานะครับ ตอนนี้คุณครูดาวเป็นเป็น host นะครับ
ค่ะ
เป็นคุณครูนะครับอ่า
ค่ะ
คราวนี้ก็จะเห็นว่าเมื่อเราเป็นนักเรียนเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะใช้ไม่ได้เลยนะครับ share screen เนี่ยจะใช้ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกว่า disable นะครับ host disable คือใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็อย่าไปวุ่นวายกับเมนูนี้ ตอนนี้ลองเช็คเสียงดูครับครูดาวได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินค่ะ
เห็นไหมครับ ดังนั้นนักเรียนนะครับ
ชัดเจน
สมมติว่านักเรียนเรียนไปแล้วเนี่ยนะครับ ปกตินักเรียนตอนที่ฟังตอนที่เรียนเนี่ยก็จะฟังคุณครูก็จะเราต้องปิดไมค์ใช่ไหมครับนี่ครับ คลิกตรงนี้นะครับ ให้เป็น unmute นะครับ unmute พูดผิด มันก็จะไม่มีเสียงเรา
ปิดไมค์ตัวเองด้วยเว้ย
แต่กล้องครูเนี่ยถ่ายกล้องครูอะยังมีเสียงอยู่นะครับ
ปิดไมค์ตัวเอง ไม่ยินเสียง
แต่ว่าในระบบไม่มีเสียงใช่ไหมครูดาว เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคนะครับ ในกรณีนี้นะครับ คราวนี้ในกรณีที่เราสงสัยนะครับ ไม่ต้องยกมือนะครับ เพราะว่าบางทียกมือแล้วมัน มันเมื่อยนะครับ สามารถใช้ reaction ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ raise hand ที่แปลว่ายกมือนะครับกดตรงนี้ คุณครูก็จะเห็นว่ามีเด็กคนนี้สงสัยนะครับ
อ่าว่ายังไงคะ
คุณครูก็จะถามนะครับ โดยเปิดไมค์อ่าเราก็เปิดไมค์ถามได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ ตรงนี้นะครับ นักเรียนก็สามารถเปลี่ยนวิวนะครับ มุมมองนะครับ แบบนี้ก็ได้ ก็คือครูผู้สอนจอใหญ่เราจอเล็กนะครับ หรือจะเป็นแบบแกลเลอรี่หรือจะเป็นแบบ full screen เต็มหน้าจอนะครับ เลือกเอา โอเคนะครับ คราวนี้ คราวนี้นะครับสำหรับนักเรียนที่ใช้มือถือนะครับ
อะไรไม่ได้
ซึ่งส่วนมากใช้มือถือครับคุณครูยศวดี อ่ะเมื่อใช้มือถือนะครับ มือถือของครูเนี่ยนะครับ ทำไมครูดาวส่งลิงก์มาสองอันเนี่ย อันเดียวกันเนาะโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเห็นไหมครับ สมมติว่านักเรียนใช้มือถือนะครับ ตอนนี้เนี่ยคุณคุณครูก็ส่งลิงก์มาให้นะครับ มันจะมีลิงก์ Join Zoom Meeting แล้วก็มี Meeting ไอ ดี แล้วก็มี Passcode นะครับ เราก็คลิกเข้าไปอย่างนี้นะครับ อันนี้คือกรณีที่มือถือนักเรียนไม่มีแอป Zoom เลยนะครับ คลิกเข้าไป
นี่นี่ฟังฟังนี่
พอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ
ตัวที่ว่ามันไม่มีแอปซูมเลยอะ
พอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมัน
มันไม่ได้มา
เราจะไม่สามารถเข้าได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มี เราต้องไปดาวน์โหลดนะครับ เห็นไหมครับ ไปที่ Google Play หรือไปที่ Zoom นะครับ
จริงๆ
ถ้าเป็นมือถือก็ไปที่แนะนำที่ Google Play แล้วกันนะครับ Google Play เห็นไหมครับ มันก็จะมีแอป Zoom ขึ้นมาก่อนนะครับ นักเรียนก็กดติดตั้งนะครับ กดติดตั้งมันก็จะ ใช้เวลาติดตั้งพอสมควร อ่า
มันจะขึ้นพอห้าสิบอยู่อะ
ติดตั้งนะครับ รอนะครับ เนี่ยขนาดขนาดครูใช้เน็ตบ้านนะครับ ยังใช้เวลาหลายนาทีนะเนี่ย ถ้านักเรียนใช้เน็ต มือถือเนี่ย จะขนาดไหนใช่ไหมครับ อ่าครับ ตอนนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการเปิด นี่ครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะเข้าไปที่คำว่า join a meeting คลิกเข้าไป คราวนี้พอ join a meeting นี่เห็นไหมครับ นักเรียนต้องกรอกอะไรครับ ต้องกรอก meeting ไอ ดี หรือกับ อ่า passcode นะครับ passcode อ่า เรา กรอกตรงนี้นะครับ รหัสอะไร เนี่ยครับ คุณครูเขาส่งมาก็จำเขียนออกมาก่อนก็ได้นะครับ เขียนก่อนก็ได้ ก็คือ ตัวนี้นะครับ แปด แปด เก้า
ก็คือถูไปแทนมือเราอะ
สี่ สาม หก เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์หนึ่ง
ก็ลองใช้ก่อนว่ามันจะเป็นยังไง
แปด แปด เก้า สี่ สาม หก เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ
พี่โน้ทำไมไม่ซื้อปากกามาเลยล่ะ
กดจอย มันจะถาม meeting passcode นะครับ ซึ่งมันก็คือ ไอ เจ็ด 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 นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ ดูนะครับ ดูตรงนี้นะครับ I พิมพ์เล็ก แล้วก็เจ็ด เจ็ด นะครับ W S พิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ Z พิมพ์ใหญ่ แล้วก็กดโอเค นะครับ อ่า มันจะถามว่า please allow Zoom access นะครับ ไปที่ got it เลยนะครับปึ๊บ คราวนี้ถามว่าอนุญาตใช้ไหมต้องอนุญาตใช้กล้องนะครับ ขณะใช้แอปนี้นะครับ นี่ครับ คราวนี้ก็จะขึ้นมาเห็นเป็น อ่ารูปเรานะครับ แต่ยังไม่เข้าไปในห้องนะครับ ก็กดคำว่า join with video นะครับ คราวนี้ ครูก็จะ อ่าเห็นเรานะครับ เห็นเรา ในห้องนี้ก็จะเห็นเห็นเห็นนักเรียนนะครับ นิติพงษ์เห็นสองเลย ใช่ไหมครับ คุณครูยศวดี อ่ามันจะมีจอจอหนึ่งที่ยกมือถามกับอีกจอหนึ่งที่เป็นจอของโทรศัพท์มือถือที่มันจะชัดกว่านะครับ เพราะว่ามือถือเนี่ย
เนี่ย ของซูมแล้วของกูก็จะชัดกว่า
ความละเอียดกล้องมันชัดกว่าอ่าใช่ ดังนั้นนักเรียนก็จะเข้ามาแบบนี้ นะครับ โอเค
จะเป็น เอ เอส ยี่สิบ ห้า จี
เรียบร้อย นะครับสำหรับนักเรียนนะ โอเค คลิปนี้ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ครับผม คุณครูดาวครับจัดการห้องได้เลยครับ ปิดห้องได้เลย
อ่าโอเคค่ะ
โอเค
อใช่ไหม
ใช่ นะครับ เรียบร้อยครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้เรียนได้เรียนรู้แล้วก็สามารถเข้าเรียนได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ